สวัสดีครับนะครับ ก็วันนี้ก็มาพบกับช่องผู้บ่าวใหญ่ไทยบ้านนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับด้วยนะครับ แอด ไอ ดี ไลน์มาคุยกันนะครับ หรือกดติดตามนะครับ เพื่อท่านจะไม่ได้พลาดข้อมูลนะครับ สาระดีๆนะครับ ของพระเครื่องนะครับ วันนี้ก็นำพระเครื่องของหลวงพ่อหนุนสุวิชโยนะครับ วัดพุทธโมกพรารามนะครับ เป็นพิมพ์ขี่ไก่นะครับ ขี่ไก่นะครับ มาพูดถึงว่าพุทธคุณนะครับ จะเด่นทางด้านไหนนะครับ ขี่ไก่นะครับผม คือถ้าเกิดเรียกในทางเป็นทางการก็คือ พิมพ์ ปางประทับสัตว์นะครับ พิมพ์นี้ก็เป็นพิมพ์ของหลวงปู่ปานนะครับ ปางประทับสัตว์ต่างๆนะครับผม ก็พิมพ์พิมพ์พิมพ์ทรงไก่เนี่ยครับ มีนะครับพุทธคุณนะครับ คือมีดีในการทำมาค้าขายนะครับ และเมตตามหานิยมนะครับ โดยคนโบราณนะครับจะสังเกตพฤติกรรมของไก่นะครับ มาประกอบเปรียบเทียบนะครับ ไก่ฝูงหนึ่งนะครับ มักจะมีจ่าฝูงเพียงตัวเดียวนะครับ มีตัวเมีย เมีย มีตัวเมียนะครับ ล้อมรอบแล้วก็บริวารทั้งหลายนะครับ ก็ การค้าขายนะครับ การทำมาหากินนะครับ รวมถึงการปกครองลูกน้องนะครับผม แล้วก็เมตตามหานิยมนะครับ พิมพ์นี้ครับ จะเด่นทางด้านนี้นะครับผม ครับ จะเด่นนะครับผม ก็เป็นปีหกหนึ่งนะครับ นะครับ เห็นไหมนะครับ รอยจานจะเป็นยันพระพุทธยะนะครับ แต่ข้างล่างนะครับ ไม่ได้จานว่าหนุนนะครับ แต่บางบางองค์ก็ไม่จานเลยนะครับ อันนี้นะครับ ไม่จานคือหลังเรียบเลยนะครับ ไม่มีรอยจานหลวงพ่อนะครับ ที่เห็นมานะครับ ผีไก่เนี่ยเห็นนะครับ นะครับผม ก็นี่นะครับ นำมาให้ชมนะครับผม นี่คือเป็นพุทธคุณนะครับ ในความเป็นเลิศนะครับ ของแต่ละพิมพ์นะครับ ผมจะนำมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ว่ามีพิมพ์ไหนบ้าง แล้วก็พิมพ์นี้นะครับ จะสร้างต่อไปคือ คือหมายถึงนำมาจารออกเป็นปีหกสองนะครับ หกสอง หกสี่ นะครับ ที่เห็นนะครับ ที่เจอนะครับ เท่าที่เจอนะครับผม นะครับ หกสอง หกสี่ นะครับ แต่ เป็นพิมพ์ที่ สร้างในปีหกหนึ่งที่หลวงพ่อท่าน จานไม่หมด เนื่องจากว่า โอ้ก็จานให้คิดดูนะครับว่ากว่าจะจานได้นะครับ ยก ยกปากกายกมือกี่ครั้งนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็ลองดูนะครับ ปีหกหนึ่งนะครับ ครับ จานนะครับ กว่าจะจานนะครับ เห็นไหมครับ จานปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กว่าจะจานได้นะครับ แต่นั่นนะครับ แต่ละองค์ก็ใช้เวลานะครับ ถามว่าใช้เวลานานไหมครับ ก็ ก็ถือว่าถ้าเกิดมันไม่นานหรอกครับ แต่ว่าถ้าเกิด เยอะๆนะครับ หลักสิบก็ ก็ถือว่าจานเยอะนะครับ แต่ในการจำนวนการจัดสร้างนี่คือ ก็บางทีคือ อ่า คือจำนวนการการสร้างเนี่ยคือผมก็ถามนะครับเขาบอกว่าไม่ถึงพันองค์นะครับ ไม่ถึงพันองค์นะครับผมก็ประมาณว่าหนึ่งร้อยสามสิบช่อแน่นอนนะครับหนึ่งร้อยสามสิบช่อไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบช่อนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับข้อมูลนี้นะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสนะครับจะได้ จะได้มาทำนะครับจะได้มาทำนะครับแล้วก็นำมาลงให้พี่น้องรับฟังครับแต่ว่าจำนวนสร้างน้อยมากนะครับคือพระของหลวงพ่อครับ ของหลวงพ่อหนุนเนี่ยท่านสร้างน้อยแล้วก็ยังไม่กระจายนะครับส่วนมากก็คือ หมายถึงว่าไม่กระจายทางในลูกศิษย์ในในประเทศไทยนะครับจะมีเป็นกระจุกนะครับแล้วก็มีแต่คนสนใจบูชามานะครับแล้วก็ ต่างประเทศก็นำออกไปนะครับครับรวมแร่นี่แหละครับรวมแร่นี่แหละครับที่เขาออกนำออกนะครับ คือมาบูชาถึงวัดเลยนะครับ นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกด ซับสไครบ์ นะครับเดี๋ยวเราไปดูพิมพ์ต่อไปนะครับผมจะไล่ไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าผมจะทำเป็น อี พี สั้นๆสั้นๆไปนะครับโอเคนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ